วันนี้มาเรียนรู้เคล็ดลับ ที่ผิวด้านหลังของพระสมเด็จกันนะครับ วันนี้ก็จะสอนวิธีการจดจำแบบง่ายๆก่อนนะครับ คือ ผมจะสอนตั้งแต่ผิวแล้วก็เนื้อนะครับ คือการดูผิวกับดูดูเนื้อเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจ ในลักษณะเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าผิวในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือผิวนะครับที่เห็นเป็นคราบเหลืองๆก็คือเกิดจาก ความเก่าของพระนะครับ อันนี้คือเนื้อของพระที่เกิดจากการใช้นะครับอ่าทีนี้เราต้องแยกให้เป็นนะครับว่าเนื้อใช้กับเนื้อ ผิวเนี่ย <coughs> ของพระที่ถูกเก็บมาเนี่ยมันจะต้องมีความแตกต่างกันอย่างไร ตรงจุดเนี้ยสำคัญนะครับ เพราะว่าของปลอมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีลักษณะ ผิวกับเนื้อหาจะเป็นโซนเดียวกันหมด แต่ของแท้เนี่ยผิวกับเนื้อเนี่ยมันจะมีลักษณะแตกต่างกัน ตรงนี้ขอบ ที่ผ่านการใช้ด้านบนเห็นไหมร่องรอยการสึกเนื้อเขา ยังเปิดหรือว่ายังไม่หนึบนุ่มเท่ากับเนื้อตรงบริเวณจุดนี้ แค่นี้เองนะครับ เป็นจุดชี้วัดที่ เอ่อ บอกเก๊แท้ได้เลยนะครับ ส่วนแม่พิมพ์เนี่ย เราดูประกอบ หรือว่าเรียนรู้ประกอบได้ พิมพ์อันไหนที่ช่างหลวงแกะเนี่ยมันจะมีเทคนิคในการดู อย่างพระองค์นี้เนี่ยพิมพ์ด้านหน้านะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขอบล่างฟันหนู เห็นไหมฮะตรงนี้มันจะมีเส้น <coughs> เส้นยาวๆเล็กๆเรียวลงมานะครับ วิ่งลงมาตรงจากแม่พิมพ์เออจากบนเส้นซุ้มเห็นไหมฮะ อันนี้มันจะเป็นลักษณะคล้ายเป็นติ่ง ติ่งเนื้อนะครับ แล้วก็เราก็พิจารณาองค์ประกอบของเอ่อพระเนี่ยด้านหน้าของพระเนี่ยเขาจะมีคราบ ให้เราเรียนรู้คราบพวกนี้บางคนก็เข้าใจว่าเป็น เป็นคราบที่เกิดจากการหมัก นะครับคราบที่เกิดจากการหมักเนี่ยมันจะ เรียนรู้ง่ายนะครับ เพราะว่าของปลอมพวกนี้นะครับเขา จะหมักหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่มันจะทำได้แค่โซนเดียวนะครับ หรือว่ามันเอาคราบหรือว่าอะไรเนี่ยมาเกาะอยู่ที่ปูนที่สร้างขึ้นมาใหม่ไม่ได้ เพราะว่าปูนที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะไม่ยึดติดกับอะไร เหมือนกับการที่เราสร้างบ้านใหม่ ฉาบผนังใหม่คุณลงไปทาสีดูดิครับ สีที่ทาที่ผนังปูนใหม่เนี่ยมันจะทาไม่ติดถูกไหมฮะ พระสมเด็จก็เช่นเดียวกัน พระปลอมกับ พระแท้เนี่ย ผิวปูนที่หมดยางหรือหมดความด่างแล้วเนี่ยเขาจะเกิดคราบ นะครับ ส่วน ผิวปูนใหม่ที่ยังมีความด่างอยู่เนี่ยคุณเอาสีหรือว่าคุณเอา วัสดุใดเนี่ยไปทาหรือว่าอะไรเนี่ย เขาจะร่อน สังเกตดูนะครับอ่าวิธีนี้ลองเอาไปใช้ดูนะครับสามนาทีแห่งการเรียนรู้ ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ